ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะนะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุท ธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะ อะกะตังทุกขตังเสยโย ปัจฉาตัปปติทุกขตังกาตัญจะสุขตังเสยโย ยังกัตตวานานุตัปปติ ติณโอกาสบัดนี้ อาตมาภาพจะได้แสดงพระสัทธรรมเทศนา ในกรรมกถา พรรณนาว่าด้วยเรื่องของกรรม เพื่อประคับประคองฉลองศรัทธา เพิ่มพูนปัญญาบารมีเพิ่มพูนกุศลคุณงามความดี <coughs> ให้กับบรรดาญาติโยมสาธุชนทั้งหลายที่มีกุศลศรัทธาได้ขวนขวาย มาสร้างบุญสร้างกุศลด้วยการนำภัตตาหารมาถวายกับพระภิกษุสงฆ์ ข้อนี้โยมได้ทำบุญในส่วนของทานมัยบุญที่ได้จากการนำภัตตาหารมาถวาย ได้มาสมาทานศีล โยมได้ทำบุญในส่วนของศีลมัยคือบุญที่ได้จากการรักษาศีลโดยเฉพาะญาติโยม ที่อยู่ในโบสถ์นี้เป็นโยมถือศีลอุโบสถ ซึ่งถือว่าเป็นศีลพิเศษที่สุดของอุบาสกอุบาสิกา และได้มาทำบุญในส่วนของภาวนามัย บุญที่ได้จากการเจริญภาวนาคือการฝึกอบรมจิตใจ ด้วยการมาไหว้พระสวดมนต์และ ฟังธรรม ซึ่งการฟังธรรมนั้นถือว่าเป็นหัวใจหลักของวันพระเขาจึงเรียกว่าวันธรรมัสวนะ ก็คือวันแห่งการฟังธรรมฟังธรรมนั้นไม่ใช่ ฟังเฉยๆ แต่ต้องฟังให้เกิดสติปัญญา เกิดสติเนี่ยก็เหมือนกับโยมที่นั่งฟังอยู่ตอนนี้เนี่ยโยมมีสติรู้ตัวอยู่กับปัจจุบัน ปัญญาก็คือความเข้าใจธรรมะที่พระท่านได้เทศน์ท่านพระท่านได้ สาธยายให้เราฟังเข้าใจแล้วจะได้นำเอาไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องถ้าถูกต้อง สมบูรณ์ความสุขก็จะเกิดขึ้นกับญาติโยมโดยปริยาย ไม่ใช่ว่ามาวันพระ มาทำบุญ มาไหว้พระมานั่งฟังเทศน์เสร็จแล้วกลับไปก็ความสุขมันจะมาหาเองความสุขมาจากการไม่มีโรคภัยไข้เจ็บความสุขอาจจะมาจากการมีเงินมีทรัพย์ หรือความสุขอาจจะมาจากครอบครัวที่อบอุ่นแต่สิ่งเหล่านี้เราบังคับให้มันเป็นไปตามที่เราต้องการไม่ได้ไม่มีใครอยากป่วย แต่เราบังคับได้หรือเปล่า บังคับว่าวันนี้ ห้ามเมื่อยนะนี่บังคับตัวเอง วันนี้ห้ามชานะขาห้ามชาห้ามปวดห้ามป่วย เราบังคับไม่ได้พระพุทธเจ้าจึงตรัสว่า ตัวเรานี่แหละมันก็ไม่ใช่ตัวเราคือเป็นอนัตตา ก็คือมันบังคับไม่ได้ แต่เมื่อเราบังคับไม่ได้การมาฟังธรรมนั้นทำให้เราเข้าใจความจริง ทำให้เรายอมรับความเป็นจริง นี่แหละคือปัญญาที่มันเกิดขึ้น มันก็ทำให้เรามีความสุขได้ การที่ญาติโยมได้มาทำบุญทำกุศล ดังที่ได้ปรากฏอยู่นี้ถือว่าญาติโยมมาสร้างประโยชน์ ในภายภาคหน้าให้เกิดขึ้นเขาเรียกว่า สัมปรายิกัตถประโยชน์ ก่อนที่จะพูดถึงสัมปรายิกัตถประโยชน์ ก็อยากจะพูดถึงประโยชน์อีกอย่างหนึ่งเขาเรียกว่าทิฏฐธรรมิกัตถประโยชน์ คือประโยชน์ที่เห็นได้ในปัจจุบันจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าประโยชน์ทางโลกก็ได้ ก็คือการ ทำมาหากิน การบริหารชีวิตบริหารครอบครัวของเรา ตามคาถาที่ญาติโยมก็เคยเอาไปท่องกัน ก็คืออุอากะสะ อุก็คือ อุทานสัมปทาขยันอาก็คืออารักขสัมปทา ได้เงินมาก็ต้องเก็บหอมรอมริบ บริหารจัดการให้ดี กะก็คือกัลยาณมิตรตาคบเพื่อนคบคนดีสะก็คือสมชีวิตา เลี้ยงชีวิตอย่างพอเพียงอย่างเหมาะสมนี่คือประโยชน์จะเรียกว่าประโยชน์ทางโลกก็ได้ แต่ความหมายคือประโยชน์ในปัจจุบัน แต่ที่เรามาตอนนี้เนี่ยเรากำลังมาสร้างประโยชน์ ในอนาคต หรือในภายภาคหน้าซึ่งภายภาคหน้าเนี่ยมันมีสอง อ่ะสองมิติก็ได้ มิติหนึ่งก็คืออยู่ในชาติปัจจุบันนี่แหละแต่ว่ามันเป็นอนาคตอีกมิติหนึ่งนั่นก็คือภพหน้า ก็คือต้องรอให้ตายก่อน ประโยชน์คือความดี ก็หมายความว่าถ้าเราทำตรงนี้เนี่ยในภายภาคหน้าเราจะได้รับประโยชน์ที่ดีตายจากโลกนี้ไปเราก็จะได้รับประโยชน์ที่ดี อะไรล่ะที่เราทำแล้วมันเกิดประโยชน์อย่างนั้นเนี่ย ถึงขนาดได้ขึ้นสวรรค์นะได้อยู่บนวิมาน หรือตายแล้วไปเกิดในที่ที่ดี ประโยชน์ในภายภาคหน้าก็มีสี่อย่าง หนึ่งคือศรัทธาสัมปทา ก็คือถึงพร้อมด้วยศรัทธา เนี่ยก็เหมือนโยมนี่แหละ โยมถึงพร้อมด้วยศรัทธานะ ไม่มีศรัทธาแล้วจะมาไหมเนี่ย ก็ไม่มา ก็เหมือนกับคนอื่นๆที่เขาไม่ได้มา เพราะเขาไม่มีศรัทธา ศรัทธานำพาให้เรามาที่นี่ ฉะนั้นศรัทธาเนี่ยถือว่าเป็นพลังอันยิ่งใหญ่มาก พระเจ้าตรัสไว้หลายที่นะ พละ คือพลังที่ยิ่งใหญ่ก็มีศรัทธาเนี่ยเป็นที่ตั้ง จะสร้างความดีอะไรก็ต้องอาศัยศรัทธาท่านถึงบอกว่าศรัทธาสาธุปฏิทิตา ศรัทธา ที่ตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยทำให้เกิดประโยชน์ ที่ญาติโยมได้มาทำบุญเนี่ยก็เพราะว่าเรามีศรัทธาต่อพระพุทธศาสนาต่อพระรัตนตรัย นี่คือประการที่หนึ่งนะ ประการที่สองก็คือศีล ศีลทำให้เราทำความดี ทำให้เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น ความดีที่เราไม่เบียดเบียนความดี หรือรักษาศีลที่เราไม่เบียดเบียนผู้อื่น ก็ส่งผลให้ในอนาคตเนี่ยในสัมปรายภพเนี่ยเรามีความสุข ไม่ต้องเดือดร้อน โยมเห็นข่าวคราวนะ คนที่ผิดศีลไปทำร้ายคนอื่นไปฆ่าคนอื่น นี่เป็นไงล่ะ เดือดร้อนไหมล่ะมันก็จะต้องเดือดร้อนนะสัมปรายภพของเขาก็คือเดือดร้อน ชาตินี้ก็เดือดร้อน ตายจากชาตินี้ไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปเดือดร้อนในนรกอีกฉะนั้นคนมีศีลเนี่ย อนาคตเนี่ย ก็มีความสุขตายจากโลกนี้ไปก็มีความสุข ประโยชน์ประการที่สามก็คือจาคสัมปทา ถึงพร้อมด้วยการแบ่งปันเสียสละ รวมไปถึงเนี่ยที่ญาติโยมแบ่งปันมาเอาทรัพย์ของตนเองมาทำบุญทรัพย์โยมที่โยมหามาได้เนี่ยด้วยหยาดเหงื่อด้วยความบริสุทธิ์เนี่ย โยมไม่ได้เอาไปกินไปใช้ส่วนตัว โยมแบ่งปันมาไม่รู้กี่ส่วนนะ ส่วนหนึ่งละที่เห็นก็คือเอามาทำบุญเนี่ย เอามาติดกัณฑ์เทศน์เอามาซื้ออาหารมาถวายพระ และรวมไปถึงการแบ่งปันให้กับหมู่ญาติ โยมมีญาติ เห็นไหมพ่อแม่เนี่ยได้เงินมาเนี่ย ไม่เคยหวงกับลูกก็เพราะว่าเรามีจาคะเป็นธรรมะประจำใจ ไม่เคยหวงกับหมู่ญาติแบ่งปัน เราแบ่งปันเขาวันหน้าเขาก็แบ่งปันเรา ตายจากโลกนี้ไปก็ไปเกิดในตระกูลที่มั่งมีเกิดมาทิ้งรวยเลยนะไม่ต้องเหนื่อยบางคนเนี่ยชาติที่แล้วไม่ได้แบ่งปันไม่ได้ให้ทาน มาชาตินี้อัตคัดขัดสนต้องทำงานโอ้โหกว่าจะรวยได้ บางทีไม่รวยนะรวยหมายถึงมีเงินเยอะๆทำงานทำไร่ทำนาทำมาตลอดชีวิตนะสุดท้ายก็บ้านก็เก่าๆหลังเดิมไม่รวย แต่บางคนเกิดมาทำไมเขารวยเลยไปเกิดเป็นลูกของเศรษฐีเลย ก็เพราะเหตุก็คือเขาได้สร้าง บุญด้วยการแบ่งปันด้วยการทำบุญให้ทาน นี่คือประโยชน์ที่มันเกิดขึ้นในภพหน้า และประการสุดท้ายก็คือปัญญาสัมปทา ปัญญาคือความรู้ความฉลาดไม่ว่าเรื่องทางโลกทางธรรม จริงๆเขาบอกว่ารอบรู้ในกองกิเลสในกองสังขาร ท่องมาตั้งแต่เด็กแล้ว เรียนหนังสือปัญญาความฉลาดรอบรู้ในกองกิเลสในกองสังขาร กองกิเลสมันเป็นยังไง เรารู้ว่าอะไรเป็นกิเลสนำพาให้เราต้องเศร้าหมองนำพาให้เราต้องลำบากเรารู้เราก็หลีกเลี่ยง เหมือนกับคนชวนเราไปเล่นไพ่ชวนเราไปเล่นการพนัน ไปกินเหล้าไปเสพยาบ้าอะไรต่างๆเหล่านี้ ถ้าคนฉลาดเขาไม่ไป เพราะไปแล้วมันประสบกับความหายนะเดือดร้อนแน่นอนไม่ไป รู้เท่าทันของกิเลสหรือกิเลสอื่นๆเนี่ยอะไรที่ทำให้เราโกรธ ไอ้การโกรธเนี่ยนะ บางทีมันคน ไม่อยากโกรธหรอกแต่ว่า มันต้องการแก้แค้นมันต้องการความสะใจ มันต้องการแสดงอำนาจมันก็เลยทำมาพอทำแล้วมันก็โกรธพอโกรธแล้วตัวเองก็เดือดร้อนจิตใจตัวเองก็ย่ำแย่ต้องรู้เท่าทัน อะไรที่ทำให้เราโกรธเราต้องไม่โกรธเราต้องพยายามหลบพยายามหลีกมัน ความหลงก็เช่นเดียวกันนะโมหะความหลง หลงติดยาหลงติดการพนันหลง อิจฉาริษยาคนอื่นเนี่ยมันเป็นกิเลส เราต้องรอบรู้มันนี่คือปัญญาถ้าใครรอบรู้มันได้คนนั้นก็หลีกเลี่ยง ไม่ทำให้เกิดความโลภความโกรธความหลงจนทำให้จิตใจเราย่ำแย่เดือดร้อน ฉลาดในกองสังขารล่ะ กองสังขารก็ตัวเรานี่แหละคือกองสังขารไอ้ที่เราแก่กันทุกวันเนี่ยรู้เปล่าว่ามันเป็นธรรมดา บางคนไม่รู้นะ บางคนทำไมฉันแก่ทำไมฉันป่วยนี่ทำไมฉันมันแย่อย่างนี้เนี่ยทำไมสุขภาพฉันไม่ดี ถ้าเราเข้าใจนะเข้าใจเหตุเข้าใจผลนะ ทำไมฉันอ้วนทำไมฉันเป็นเบาหวาน ถ้าเข้าใจเหตุก็มึงกินเยอะไงเออกินมาก กินไม่บรรยะบรรยังกินไม่อะไรเงี้ยมันก็เป็นเหตุทำให้ป่วยทำให้เป็นเบาหวานได้อะไรที่มันทำให้เอาอย่างความแก่มันแก่ปกติอยู่แล้วนะวันหนึ่งผ่านไปก็แก่ไปหนึ่งวัน ไม่ใช่เรื่องแปลกถ้าเราเข้าใจเราก็ไม่ทุกข์ คนที่ไม่เข้าใจเขาจะทุกข์ พอไปถึงความตาย เราใกล้ตายนะสมมุติว่าถ้าเราใกล้ตายถ้าเรามัวแต่กลัวตายอยู่เนี่ยนะ กลัวยิ่งจิตใจมันก็ย่ำแย่จิตใจมันก็หวาดผวาเศร้าหมอง แต่ถ้าเรามองว่าเออมันก็ตายกันนี่คนมันก็ตายกันมาทุกคนตายกันมาต้องเยอะแยะแล้วเราทุกคนก็ต้องตายเข้าใจ เข้าใจว่าชีวิตเป็นอย่างนั้น ก็ไม่กลัวก็ทำไปทำบุญไปจนกระทั่งถึงลมหายใจสุดท้ายแล้วจะตายตอนไหนก็ทำ มีศรัทธาไปถึงตอนนั้นเนี่ยเราก็จะมีความสุขได้ นี่คือ ประโยชน์ นะประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นในสัมปรายภพนะก็คือ หนึ่ง ศรัทธา สองศีล สามจาคะ สี่ปัญญา จริงๆแล้วเนี่ยทั้งสี่อย่างนี้เนี่ยมันอยู่ในตัวโยมเกือบทั้งนั้นแล้วแหละจริงๆอยู่ทั้งหมดแหละเพียงแต่มากน้อยเท่านั้นเท่านั้นเองนะ โดยเฉพาะปัญญาเนี่ยสำคัญมากปัญญาที่พูดถึงนี่คือปัญญาความรอบรู้ความฉลาด ไม่มีใครอยากทุกข์ ทุกคนอยากสุขปัญญาเท่านั้นปัญญาก่อนจะมาถึงปัญญาก็ต้องมีสติก่อน มีสติมาปัญญาก็เกิด สติเนี่ยพาให้โยมมาที่นี่ปัญญาก็ทำให้เราเข้าใจธรรมะสามารถประพฤติปฏิบัติได้ดูแลตัวเองได้ แล้วก็ภัยต่างๆที่มันเกิดขึ้นเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ อุบัติภัยอุบัติภัยคือภัยที่มันเกิดขึ้นแบบฉับพลันหรืออะไรต่างๆเหล่านี้นะ หรือภัยอื่นๆเนี่ยถ้าเรามีปัญญาเนี่ยเราก็หลบหลีกได้ ถ้าหลบหลีกไม่ได้เราก็ทำใจ การทำใจก็เป็นการแสดงปัญญาที่ ดีมาก ก็จะไม่ทำใจได้ยังไงในเมื่อเราต้องแก่แก่แล้วก็เดี๋ยวก็เจ็บป่วยเจ็บป่วยแล้วไม่นานก็ต้องตายหรือเราสูญเสียคนที่เรารักไปเนี่ย ไอ้เรื่องเหล่านี้เนี่ยความเจ็บความป่วยหรือความตายเนี่ย ไม่ใช่ว่าจะต้องรอให้เกิดขึ้นกับตัวเราแล้วทุกข์นะ หลายคนเนี่ยทุกข์ กับญาติกับพ่อกับแม่กับลูก เห็นหรือไปเฝ้าโอ้มันทุกข์ทุกข์ใจเรา ตัวเราก็ทุกข์ไปด้วย ฉะนั้นเราจึงต้องเข้าใจว่านั่นคือความจริง นั่นคือเป็นธรรมดาของโลกเป็นธรรมดาของสังขาร ถ้าเรื่องสุขภาพเราต้องดูแลให้ดี จริงอยู่มะเร็งมันร้าย แต่ถ้าเราดูแลให้ดี โรคร้ายๆเราพยายามหลีกเลี่ยงเหตุของมันให้ได้ ก็เป็นโรคธรรมดาเจ็บปวดเมื่อยอะไรเป็นเรื่องธรรมดาเป็นหวัดปวดหัวตัวร้อน อันนี้เป็นเรื่องธรรมดามันก็มีกันอยู่แล้วนะหลีกเลี่ยงอันนี้มันก็ทำให้เราสบายใจปลอดภัยได้ หลายโยมญาติโยมหลายคนเห็นไหมอายุ จวนเจียนจะเก้าสิบอยู่นะนะยังสุขภาพดียังมาวัดได้อย่างสบายนี่เพราะอะไรเพราะโยมดูแลสุขภาพดี ส่วนตายนั้นก็ไม่ต้องไปห่วงมันแล้วนะถึงเวลามันก็ตาย นี่คือเรื่องของตัวเราเองนะ ทำใจส่วนเรื่องอื่นๆไม่ว่าจะการบ้านการเมืองสังคมต่างๆก็ปล่อยวางมันนะปล่อยวางไม่สนใจไม่ไม่ยึดติด แล้วก็ทำใจไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเพราะชีวิตหนึ่งของเรานั้นมันมีเหตุโน่นนี่มากมายก่ายกองนะ ฉะนั้นญาติโยมทำความดีนี่แหละคือสิ่งที่ดีที่สุด เมื่อเรารู้เราเข้าใจเราก็ทำความดีเราก็หลีกเลี่ยงความชั่ว ดังพระบาลีที่อาตมาภาพยกเป็นนิเขปบทนี่แหละว่าอากตังทุกขตังเสยโยเนี่ย สิ่งที่ไม่ดีหรือความชั่วต่างๆเนี่ยไม่ทำเนี่ย ดีที่สุดเพราะว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันจะเดือดร้อนในภายหลัง เราไม่ทำดีที่สุดอีกประการหนึ่งก็คือ ความดีนะความดีที่ควรทำเนี่ยนะ อะไรที่ทำแล้วมันไม่เราไม่เดือดร้อนคนอื่นไม่เดือดร้อนเนี่ยถ้าทำแล้วเนี่ยดีที่สุดเพราะการทำสิ่งเหล่านี้เนี่ยยังไงเราก็ไม่เดือดร้อน พระบาลีก็มีความหมายดังที่ได้กล่าวมานี้ อาตมาภาพแสดงพระธรรมเทศนามาก็เห็นว่าพอสมควรแก่เวลา ขอสมมติยุติพระคาถาลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ เทศนาวสานเนในอวสานการเป็นที่สุดลงแห่งพระธรรมเทศนาขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยคือคุณพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ จงปกปักรักษาคุ้มครองให้ญาติโยมทุกคนทุกท่านมีความสุขกายสุขใจปราศจากทุกโศกโรคภัยปราศจากพยานอันตรายทุกประการ ขอให้โยมทุกท่านทุกคนนั้นทำการสิ่งใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองร่ำรวยมีโชคมีลาภ ด้วยกันทุกท่านทุกคน เอวังก็มีด้วยประการฉนี้